สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วน ยายสิ อันนี้เด้อจ้ายายสิป่น แมงจีนูนที่ได้หามาเด้อจ้านี่ ป่นขัวป่นแล้วก็สิทอด จีบกพริกน้ำเด้อจ้าเด้อได้หลายเติบอยู่เด้อจ้าเด้อ ยายสิหามานี่ยายก็มาต้มไว้เด้อจ้านี่ นี่ ยายล้างแล้วแล้วก็ต้ม เด้อจ้า เล่นบาทอยู่คนเดียว แล้วเทออกกันตะท้องมาอยู่ นี่ได้หลายเติบอยู่เนาะจ้าเนาะ ถ้า ได้หมูมันมาเลยละได้หมูมาหลายๆคนจังสิ แกงคันบ่แกงกะสิก้อย เก็บไว้ก่อนเด้อจ้าตัวนี้ ไว้ล้างอีกก่อน สิขัวป่นเครื่องหนึ่งยายก็สิทอด เครื่องหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ทอดป่นอันนี้ ขัวป่นใส่ ปลาทูเค็ม เอาเกลือใส่นิดๆ มื้อนี้สิกินแซ่บๆไปเลย หามาแล้วก็ต้องมาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็บ่เคยกินป่นดอกว่าหายายสิลองเฮ็ดเบิ่ง คือสิแซ่บ แต่จุจีก็ยังป่นได้ <laughs> เนาะจ้าเนาะ ทองมาเก็บบักพริกอยู่ในสวนเด้อจ้า ตาทอง พ่อหรือยัง
สวัสดีครับ
อืมตาทองมาเก็บบอก ตาทองมาเก็บบักพริกอ่อนในสวนเด้อจ้าเอาไปตำ ใส่หมกพริกอ่อนให้มันแสบๆไปเลย เด้อจ้าเด้อ แยกหัว เหียมล่ะ เฮ็ดกินบ้านๆนั่นสิเลยเนาะจ้าเนาะไปหาหยังก็มากินนั่นนั่นเด้อจ้าเนาะ สุกแล้ว ตำบางทีเลยจะละยายสิกินน้ำได้ <laughs> ยายบ่มีแขว <laughs> ย่างจากขัวยายก็สิทอดเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ทอดให้กินกับข้าวเลย มันใส่ มาแล้ว บิดตำ ชีวิตบอกพริก แกก็สิไปทอดเด้อเจ้าเด้อ
จ้า
บิดก็เอาตัวเนาะเอาหอมเอาหยังล่างแล้วยายไปทอด
จ้า
นี่ทอดทอดเลยเด้อจ้าบัด ว้าระเบิดเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ยายทอด ทอดเอาจังสี่ จังสิกรอบจังสิแซ่บ ทอดน้ำ ขัวตำป่นน้ำ ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ยายทอดแล้วยายก็เสียไปให้ตาทอง กินโซ่ เรามีแขวยำเด้ กินกับข้าวเย็นนี้ ก็จะออกมา
อ๋อได้พี่น้องไม่ได้ครัวเลย
กรอบแล้วนี่
สามารถเลี้ยงบุญหุยงาม
เหลืองงามเนาะเถาเนาะ
งามอย่างคักเลยพี่น้อง
น้ำมันนี่ก็เอาถิ่มเลยได้นี่มันอันนี้
โอ้โห โอ้โห
ปิดปิดเออ
อย่างงามเลยพี่น้อง ครึ่งห่อนี่
เอามาใส่รสดีเด้อจ้าเด้อ
ใส่รสดีเด้อพี่น้อง
ใส่นิดๆพอ
ยายว่า ยายว่าอย่าใส่หลายพอแล้ว
บัดนี้ยายก็ใส่รสดีแล้วยายก็สิคน เออ นี่ตัวนี้ก็ป่นใส่ปลาทูเค็ม แจ่วผักกาดดองเฮ้ยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องมาเอาในยายเด้อ สู่ผู้สู่คน แฟนคลับเอ้ย ยายก็ บ่ได้กินอีนู่นนวดล่ะ จากปีมาแล้วตั้งแต่ ก็ว่ายายได้หกสิบปีล่ะ ตั้งแต่ยายอยู่ในน้อยตั้งแต่มีมีปลาอยู่แถวบ้าน เดี๋ยวนี้บ่มีปลามีหยังไปหาแต่ทางอื่น ยายก็พ่วงไปกลมือนี่แหละ สิแซ่บๆเลย
คิดจะบอกพี่น้องพี่น้อง
เออตาทองล้างแล้ว เด้อจ้าเด้อ ตาทองก็เอามาขัว ล้างหัวหอม บกพริกอ่อน หามาแล้วก็มาทำกินนะพี่น้องเนาะ ในสวน หาในสวนบ่ขอกบ่เขือบ่ได้ซื้อดอกเด้อจ้าเด้อ ยายดองไว้ในกระปุก มาเด้อมาเอาในยายเด้อนี่สุผู้สุคนพระกามหัวสุกหรือยังเท้า
ไก่สุกแล้วพี่น้องขัวมาพริกตำอ๋อขัวมาพริกตำกินนู่น
มันยังแต่ทอง นี่
ตำปนกินนู่น
เฮ็ดแซ่บๆเด้อยายทอง
จ้า
แซ่บๆไปเลยมื้อนี้หามาก็มาเฮ็ดกิน มาให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะเฒ่าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
หามาบ่ได้เอาซื้อได้ขายดอกเด้อจ้ามาเอามาแล้วก็มาทำกิน
หามากินมาอยากคือเราพี่น้องเอ้ย
อืม มีหยังก็กินได้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
สุกอย่าเพิ่งใจห่อนด้วยพี่
นี่ตาทองไปตำบักพริกรอเลยไป
โอ้ย
เห็ดสองเถาอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ละวุ่นละเวียอยู่นี่แหละ
ก่อนเด้อพี่น้องเอาใส่โขกก่อน
อืม
มันสิถือไปว่าท่านบ่ได้ฮ้อนแม่สาด
บักพริกล่ะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตำบักพริกแล้วยายสิไปพริกปลาทูถาก่อนเด้อเฒ่าเด้อ
ขนาดตั้มกระตินได้หัวหอมพี่น้องขนาดหัวหอมอยู่น้ำโคก
อืม เดี๋ยวมาซองเด้อพี่น้องเด้อ
หัวหอมอยู่น้ำโคกกระตินดองดองดอง
ตำใส่มะพริกอ่อนเอาเลยเถาเอาเลย ย่างแล้วก็แกะใส่เลยเด้อจ้าเด้อนี่ปลาทูหอมเด้อจ้าปลาทูหอมเลย
เขาอื่นปลาทูเค็ม
เขาเป็นปลาทูเค็มกับปลาทูหอมเลยเท้าอ่ะ
จ้าคือกัน
อืม
คือกันนะเท่านะ
จ้า
บ่
ปลาทูเค็มก็คือปลาทูหอม
อืม
ปลาทูแข็งก็จังหนึ่งแม่นบ่เท่า
คือกันนะ
อืมปลาทูเค็มนี่ตำใส่หยังก็แซ่บหมดเฒ่าตำซื่อกินบักพริกอ่อนซื่อๆก็แซ่บ
แม่นแซ่บหมดทุกอย่าง
อืม ต้มบักเขือตวย
ใส่แล้วได้พี่น้องบัดนี้
จ้าปลาทูก็ลงไปแล้วเอาจีนูนตำลงเลย
ทูก็ลงไปแล้วกินนู่นตามเลยพร้อมกันหมดเลยพี่น้อง
ตำลงไปเลยเอ้ยมื้อนี้แซ่บแท้มื้อนี้ที่เขามืดหมอแท้เนาะเฒ่าเนาะ
หมดหมดเสมอแล้วพี่น้อง
<laughs> เห็นหุงบ่พี่น้องอืม
อุ้ยโคกบางอย่างกวาง
เฮ้ยเห็นแล้วเบิ่งจั่วจั่วเลยตำให้มันแหลกเลยเท้า แรกกันที่เท้า
แหลกแล้ว
โอ้ยยังบ่ทันได้
ยังแต่ผงเท่าไรบ่ทันมาใส่
ปรุงรสอยู่ จ้าเด้อ ใส่น้อยแสบน้อยใส่หลายแสบหลาย
ซ้อนหนึ่งเหรอ
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ก็คือผง
<laughs> ขาดบ่ได้คือผงนัว เด้อจ้า
แหลกแล้วเด้อพี่น้อง
ป่นจีนูน เป็นจะได้เถาะ
แซ่บอยู่พี่น้อง เยี่ยมนำ
โอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเอามากินกับยายเด้อ มื้อนี้
อ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ ที่มาหนังมิจินูนทอดนะ
พี่น้อง จ้า
อ่า
แซ่บบ่ อืม
<laughs>
แซ่บจนดิ้นออกจากปาก
กินรุดมือหรือตีนเอาไหม
อืมแซ่บ
กินไหม เออหนูมากินไหม
เออ
เอออุ้ยเอาอีก หนูไหมอุ้ยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้
ยายที่บ่มีแขวกินเออ
แซ่บแล้วพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยมเท่า
เยี่ยม
อืม
กดติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง
เด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ มีผัก มีผักบ่เขือ ผักหยังผักกามเด้อจ้าเด้อ
ผักกุม
ผักกุมเด้อจ้าเด้อ กินข้าวแรงนี่ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ ยายกับตาทองสินั่งกินแซ่บๆยายบ่กินอ่างดอก เด้อจ้านี่ มีผักมีหยังมาเด้อมาเอาในยาย มาเอาสุผู้สุคน เด้อจ้าเด้อ เออ
ว้าว
คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย <laughs> เฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะจ้าเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมารักนะทุกคน เดี๋ยวคอยติด
เยี่ยมเลยพี่น้อง
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปได้ด้วยจ้า